ฉันคิดว่านายป่วยระยะสุดท้ายนะ และกำลังจะตายในเร็วๆนี้แหละ เพราะงั้นนายคงต้องกลายเป็นคนขนฟูแบบพวกเราแล้วล่ะ
แต่ฉันไม่อยากจะเป็นอะไรแบบนั้น
บางอย่างแบบนั้น ฮะ ดังนั้นนายเลือกความตายงั้นสินะ ร้อนชะมัด ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
ว้าว อะ
อ๋อ นายดูเศร้านะ นายอยากที่จะลองสัมผัสหน้าอกฉันไหม
ฮะ จริงเหรอ
ไม่ ฉันแค่ลองเล่นน่ะ
<laughs> เราไม่ต้องหลอกลวงกันด้วย
เอาล่ะ ฉันจะล้อเล่นอีกแล้วนะ นายสามารถสัมผัสหน้าอกฉันได้นะ แต่ว่าต้องผ่านเสื้อผ้าของฉันเท่านั้นนะ
อืม
อ้าว แล้วสิจ้าพ่อหนุ่ม
ฮ่า จะจับแล้วนะครับ
<laughs> เสร็จโจร ฮ่า ได้สักที
โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ร่างกายใหม่ของนายล่ะ ไอ้เจ้าโรคจิตเอ้ย หวังว่าจะคุ้นชินกับร่างกายใหม่ไวๆนะ
Good morning และ Good night นะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ ขอบคุณที่ดูคลิปกันจนจบด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้จะทำโดยนักพากย์ผมเอง และศิลปินคุณนิโคมิวสามารถไปดูผลงานอื่นๆของเขาได้นะครับผม แล้วเจอกันครับ Good luck.